เคยสงสัยกันไหมครับว่าการทำมนุษย์ตะขาบหรือ human centipede ทำยังไงให้เกิดขึ้นได้จริงๆ สวัสดีครับผมดร.พีทเทพชีวะนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำ มนุษย์ตะขาบกันว่าทำยังไงเนี่ยมันถึงเกิดขึ้นได้จริงๆครับเรื่องแรกที่เราจะต้องมาดูก่อน คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการย่อยอาหารของคน เรารู้อยู่แล้วว่าการย่อยอาหารของคนเนี่ยหลังจากที่คนเรากินอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยอาหารเนี่ยเช่นข้าวของเราเนี่ยก็ค่อยเดินทางผ่านปากเราผ่านหลอดอาหารถึงกระเพาะอาหาร แล้วจากนั้นก็ค่อยเดินทางไปลำไส้เล็กแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆเดินทางไปลำไส้ใหญ่และออกทางทวารหนัก โดยกระเพาะอาหารเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการย่อยพวกโปรตีน คราวนี้ ส่วนที่มีการย่อยมากสุดคือลำไส้เล็กอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นอุจจาระ ก็คือตอนอยู่ลำไส้เล็กนั่นเอง เพราะลำไส้เล็กเนี่ยจะมีทั้งการย่อยโปรตีนไขมันและคาร์โบไฮเดรตในการย่อยเนี่ยนะครับก็จะมีหลั่งสารอย่างหนึ่งลงมาคือน้ำดีซึ่งเจ้าน้ำดีเนี่ยก็ทำให้ไขมันเนี่ยมีการแตกตัวและน้ำดีครับมันจะเป็นสีอะไรสีเหลืองๆออกน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมครับซึ่งเป็นสีเดียวกับอุจจาระ เพราะแบบนี้นะครับทำไมอุจจาระของเราเนี่ยถึงมีสีเหลืองออกน้ำตาลน้ำตาลก็เพราะเป็นสีของน้ำดีนี่เองโดยอาหารที่เรากินเนี่ยจะกลายเป็นอุจจาระก็ตอนที่อยู่ในลำไส้เล็กเนี่ยครับมีการ หลั่งน้ำดีไปคลุกเคล้าผสมเนี่ยครับเราค่อยเดินทางมาลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่เขาทำหน้าที่ดูดน้ำกลับแล้วก็ดูดพวกแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยลำไส้ใหญ่จะไม่มีการย่อยนะครับ แล้วค่อยขับถ่ายออกมาเป็น อุจจาระหรือกากอาหารนั่นเองนี่คือการกระบวนการย่อยโดยคร่าวๆของมนุษย์เราต่อมานะครับก็คือส่วนประกอบในอุจจาระเนี่ยอุจจาระนี่นะครับจะประกอบด้วยไขมันเนี่ยประมาณ 10-20% นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นพวกสารอนินทรีย์พวกแคลเซียมเนี่ย ประมาณอีก 10-20% จากนั้นเนี่ย ก็จะเป็นพวกกากหรือเส้นใยก็คืออาหารที่ร่างกายไม่สามารถย่อยได้อีกประมาณ 30% และอีก 30% เนี่ยคือจะเป็นพวกแบคทีเรียที่ตายแล้วซึ่งองค์ประกอบของแบคทีเรียก็เป็นพวกโปรตีน เคยมีนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้คิดค้นอาหารเสริมที่มาจากแบคทีเรียเอามาจากอุจจาระนั่นเองก็คือโปรตีนที่ได้ในอาหารเสริมเนี่ยนั้นเนี่ยมันมาจากแบคทีเรียในอุจจาระ แล้วจากนั้นเนี่ยค่อยๆรวบรวมคาร์โบไฮเดรตไขมันจากส่วนต่างๆมาเนี่ยแล้วมาทำเป็นอาหารเสริม ไว้บอกว่าเผื่อบอกว่าในโลกอนาคตที่มนุษย์เราเนี่ยขาดแคลนอาหาร ก็เผื่อจะได้ทานอาหารตรงนี้ได้ แต่จะมีใคร การทดลองกินไหมเนี่ยนะครับต่อมาก็คือเรื่องของ การสอดรับกันของ อวัยวะ ซึ่งจะบอกว่าในการที่เอาคนมาต่อกันได้เนี่ย ต้องพูดถึงการสอดรับกันของเนื้อเยื่อและอวัยวะก่อน ยกตัวอย่างเช่นเราเป็นแผลเนี่ยเราต้องตัดเนื้อเยื่อบางส่วนทิ้งหมอเนี่ยต้องการเอาเนื้อเยื่อมาสวมแปะให้เราเนี่ยเขาต้องมีการตรวจดูนะครับว่า เนื้อเยื่อเนี่ยสามารถรับกับร่างกายเราได้ไหม หรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแขนเราขาดหรืออวัยวะอะไรเราขาดก็ตามเนี่ยเขาจะเอาเยื่อของคนอื่นมาต่อให้เนี่ยเช่นการไตเราเสียเราต้องตัดผ่าตัดไตทิ้งแล้วไตคนอื่นมาใส่ให้หมอก็ต้องตรวจดูว่าไตคนอื่นเนี่ย มันสามารถเข้ากับเราได้ไหม โดยปัจจัยก็มีหลายอย่างทั้งเรื่องพันธุกรรม กรุ๊ปเลือดการสอดรับของอวัยวะว่าร่างกายเนี่ยมันสามารถเข้ากันได้ไหมอีกหลายปัจจัยเลยคราวนี้มาดูต่อนะครับมีปัจจัยอีกคือความต้องการน้ำ คือถ้าเราสังเกตในเรื่อง The Human Centipede ทั้งภาค 1 และภาค 2 ภาค 3 นะครับเขาจะไม่พูดถึงตรงนี้ก็คือเรื่องของน้ำ อย่าลืมว่าคนเราเนี่ยต้องกินน้ำอย่างน้อยวันละ2 ลิตรจริงไหมครับหรืออาจจะบวกลบได้นิดหน่อย แต่ จะบอกคนเราเนี่ย เวลาขับถ่ายออกมาเนี่ยขับถ่ายออกทางไหนบ้างอันแรกทางเหงื่อจริงไหมครับ ทางเหงื่อเนี่ยอาจประมาณสัก4 ถึง 500 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับประมาณ 0.4 ถึง 0.5 ลิตรนั่นเองทางการหายใจประมาณอาจจะ300 ซีซีนะครับหรือ300 ลูกบาศก์เซนติเมตรแต่คนเราเนี่ยขับถ่ายออกมารูปแบบของน้ำเนี่ยออกมาเยอะที่สุดเลยก็คือทางปัสสาวะ ก็คืออยู่เรา 1.5 ลิตรแต่ว่าน้อยที่สุดเนี่ยก็คือทางอุจจาระที่สังเกตอุจจาระจะมีน้ำอยู่หน่อยแต่ค่อนข้างน้อยคือประมาณ 0.2 ลิตรนั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าเอาการเอามนุษย์เนี่ยมาต่อกันผิดพลาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการความต้องการน้ำดังนั้นนะครับมันจึงเป็นข้อที่เป็นไปได้ยากที่มนุษย์เราจะเพียงแค่รับน้ำจากอุจจาระแล้วจะเพียงพอต่อร่างกายคราวนี้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องการทำมนุษย์ตะขาบดีกว่าที่เราดูในหนังเนี่ยที่บอกว่าตัดเนื้อเยื่อรอบรูทวารของคนนี้แล้วตัดปากของคนนี้แล้วมาต่อกันแล้วเพื่อให้ร่างกายสอดรับกันเนี่ยมันมีปัจจัยที่ต้องควบคุมหลายอย่างนะครับซึ่งในแนวคิดผมเนี่ยถ้าเกิดจะทำให้เกิดขึ้นได้จริงจะต้องมีปัจจัยตามนี้ครับอย่างแรกเลย ก็คือเรื่องของที่เขาบอกต้องใช้คน หรือมนุษย์เนี่ยอย่างน้อย3คนเนี่ยมาต่อกันถึงจะเรียกว่าเป็นตัวตะขาบ นะครับซึ่งแบบว่า คือต่อแค่2คนก็ยากแล้วถ้า3คน4คน5คนเนี่ยยิ่งยากไปใหญ่เลยนะครับอันนี้ต้องเป็นปัจจัยที่ควบคุมให้ดีเลย2ก็คือการเชื่อมต่อนะครับนอกคือมันเชื่อมต่อ ทางเดินอุจจาระไม่พอเข้าปากไม่พอจริงๆจะบอกว่าถ้าเกิดว่าจะทำให้สมจริงเนี่ยอาจจะต้องมีการเชื่อมต่อทางเดินปัสสาวะด้วยเพื่อ เวลาคนข้างหน้าเนี่ยขับถ่ายมาเนี่ยแล้วก็ส่งต่อให้คนข้างหลังคราวนี้บอกว่าปริมาณน้ำที่ต้องการเนี่ยโอเคมันจะพอเพียงต่อร่างกายมากขึ้นปัจจัยข้อต่อมาที่ต้องควบคุมอีกก็คือหลังการผ่าตัดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนที่1 2 3เนี่ยห้ามขยับไปไหนมากมายเพราะแผลเนี่ยเพิ่งเย็บต่อกัน ต้องรอให้แผลเนี่ยเนื้อเยื่อเนี่ยเชื่อมต่อกันจน สนิทแล้วเนี่ยถึงจะเคลื่อนที่ไปไหนได้แล้วก็ต้องเคลื่อนที่อย่างค่อยๆคลานค่อยๆอย่างเคลื่อนที่อย่างระมัดระวังด้วย นะครับข้อนี้ซึ่งมันจะเป็นไปได้ยากอยู่ ต่อมาก็คือในการเลือกคนมาทำมนุษย์ตะขาบเนี่ยร่างกายต้องมีความแข็งแรงในระดับหนึ่งอ่ะ เพื่อจะได้บอกว่านอกจากสอดรับของเนื้อเยื่อแล้วเนี่ยจะได้มีภูมิคุ้มกันเวลามีเชื้อปนเปื้อนเข้าสู่ร่างกายร่างกายได้ ตอบสนองจากการเชื้อโรคพวกนี้ได้ ต่อมาก็คือเรื่องต้องระวังเรื่องความเครียดและการสำลักด้วย คือมนุษย์เรามีความรังเกียจอุจจาระอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเกิดดีเอาปากมาต่อเนี่ย ขับถ่ายเข้าทางรูทวารเนี่ย จะบอกว่ามนุษย์เราก็มีความรังเกียจจะมีการแบบว่าปฏิเสธอุจจาระหรือทำให้เกิดการแบบว่าเหมือนกับอาหารบางอย่างที่ไม่ถูกปากของเรามากๆเนี่ยเข้าปากเราก็อยากจะอ้วกจริงไหม ดังนั้นเนี่ยมันจะมีการสำลักเพราะว่ามันจะอ้วกบอกบ้นพ่นมาไม่ได้มีการสำลักอะไรเงี้ยอาจทำให้อุจจาระเนี่ยไปติดอยู่ตามหลอดลมและอาจทำให้เกิดการติดเชื้อได้ข้อนี้ก็คือต้องระวังให้มากๆเหมือนกันดังนั้นในแนวคิดผมนะครับก็คือ ถ้าเกิดจะในการทำมนุษย์ตะขาบขึ้นมาจริงอ่ะต้องควบคุมปัจจัยเหล่านี้ให้อย่างดีทีเดียวซึ่งเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับในแนวคิดผมแต่ในหนังเขาบอกว่าเอ๊ะ 100% ทางการแพทย์นี่คือจะบอก 100% ทางการแพทย์นั่นอาจจะเป็นคำที่เขาคิดมาแต่ว่าเวลา คือมันเป็นไปได้จริงในเชิงทฤษฎีแต่ในเชิงปฏิบัติอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันเป็นไปได้ยากอยู่ นะครับถามว่าเป็นไปได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่ามันทำได้ยากมากๆนั่นเองโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ บาย